ในช่วงนี้นะคะเรามาติดตามข่าวสารจากทางเทศบาลนครขอนแก่นกับช่วงเทศบาลบ้านเฮาค่ะ นายพีรพลพัฒนาพีระเดช นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น พร้อมคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่จากสำนักการช่าง สื่อมวลชน ลงพื้นที่ตรวจการก่อสร้างห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ซึ่งโครงการก่อสร้างห้างดังกล่าว ตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่น อาจส่งผลกระทบต่อปัญหาในหลายด้าน อาทิ การจราจร สิ่งแวดล้อม ความเดือดร้อนของประชาชนบริเวณใกล้เคียงทั้งนี้โครงการดังกล่าวมีการก่อสร้างไปแล้วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดใช้บริการในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้ นายพีรพลพัฒนาพีระเดช นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นกล่าวว่า โครงการก่อสร้างห้างเซ็นทรัลเป็นโครงการขนาดใหญ่ จำเป็นต้องมีการลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อย เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นขณะก่อสร้าง รวมทั้งตรวจแบบในการก่อสร้าง รวมถึงผังโครงสร้างให้ถูกต้องตามแบบที่เสนอในการดำเนินการก่อสร้าง และระบบต่างๆภายในห้าง
ภาพรวมของการลงพื้นที่ตรวจวันนี้เป็นที่น่าพอใจไหมคะในระบบความปลอดภัยของทางห้างอะค่ะ
คือโดยรวมเนี่ย ความรู้ของ มืออาชีพระดับเซ็นทรัลพลาซ่าเนี่ยเราก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าเขามีความสามารถในระดับไหน ผมคิดว่าคงไม่ใช่ระดับประเทศอะต้องเรียกว่าระดับโลกในความรู้เกี่ยวกับการใช้การบริหารจัดการหรือการสร้างอาคารสาธารณะขนาดใหญ่ เพราะเขามีผลงานมาทั่วประเทศ เราได้นัยยะตรงนี้ว่าเขามีมือมีความเป็นมืออาชีพ เขามีความ เป็นมืออาชีพทั้งการทำศูนย์การค้าและก็มืออาชีพทางด้านการก่อสร้างบริษัทรับรับจ้างการก่อสร้างก็เป็นมืออาชีพ แต่ในรายละเอียด เพื่อความมั่นใจว่าไซส์เก็บน้ำได้ สามพันหกร้อย คิวจริงไหม จุดระบายควันการเพิ่ม ลมอากาศเข้าอัดอากาศเข้ามาเพื่อให้เพื่อให้ผู้ประสบภัยสามารถวิ่งหนี วิ่งหนีไฟได้รวมไปถึงระบบจราจรหรือว่าสถานที่จุดสำคัญต่างๆเนี่ยเราอาจจะยังมองไม่เห็น เข้าใจว่าคงผมคงจะถือโอกาสมาชวนสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนท้องถิ่นพวกเราเนี่ยมาเยี่ยมอาคารนี้สักเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งเราก็คงจะเห็นความคืบหน้าแล้วก็ผมพยายามมุ่งเน้นให้พี่น้องสื่อมวลชนดูส่วนที่เป็นสาธารณะเพื่อถ่ายทอดให้กับประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้โดยรวมก็สรุปได้ว่ายังไม่เห็นรายละเอียดมากนัก แต่เห็นความเป็นมืออาชีพของเขาซึ่งเราเราไม่ลังเลและสงสัยเรื่องนี้แต่เราเราคิดว่าเราจะมา ค่อยๆมาดูในโอกาสต่อๆไปครับ
จากนั้นได้เข้าต้อนรับคณะวงโยธวาทิต โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่น ที่ได้รับชนะเลิศจากการประกวด วงโยธวาทิตนักเรียนนักศึกษา ชิงถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในประเภทคอ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สร้างชื่อเสียงกระหึ่มไปทั่วประเทศ โดยได้รับรางวัลเหรียญทองระดับความสามารถ พร้อมเงินรางวัล และรถจักรยานยนต์ รวมมูลค่ากว่า สองแสน บาทค่ะ